มันก็สิอื่นละ กินเบ็ดหายทุกหลังเลยครับ มันตัวยังไม่กินเลยนะ อยู่บ่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ครับ มาเบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ย
ตามพ่อกลับไปกอดความคิดฮอด ใช้ชีวิตสำมะปิวิถีลูกอีสาน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตูมตามนะครับ กับช่องตามพ่อนะครับ กลับไปกอดความคิดฮอด ใช้ชีวิตสำมะปิวิถีลูกอีสานนะครับ มื้อนี้นี่ หาใส่เบ็ดนะครับ ใส่ กับสิใส่ตุ้มเบิ่งล่ะ สิได้บ่ เดี๋ยวไปใส่ไว้นะ ผู้ใดฮอดยามมื้อเช้ามันได้สิยาม ได้บ่ได้จั่งว่ากันนะครับ นี่ก็เปลี่ยนกับบรรยากาศแบบใหม่ๆ นั่งอยู่ศาลานะครับ ขี้เดียนก็ว่าแม่นตัวบักใหญ่ครับ ว่าแม่นงูน้อยพู้นแหละ ขี้เดียนก็ได้ สิใส่ ตอนนี้ก็ย่างเข้าฤดูหนาวนะครับ <laughs> นะ เปลี่ยนฤดูนะครับ เปลี่ยนผลัดเปลี่ยนฤดูนะครับ ดาวผู้ใดไปทางใดนะครับ ฤดูการท่องเที่ยวแล้วฤดูเนี่ย แต่ว่าผมคงสิบ่ได้ไปนะ ตามสไตล์นะครับ สายบ้านๆ นะครับ หาอยากหากินตามวิถีลูกอีสานนะครับ เป็นเรื่องราวนะครับ ของชีวิตเด็กน้อยคนอีสานนี่ต้องเฮ็ดเป็นเด้ครับ กันพ่อแม่นี่ต้องบังคับเฮ็ดละ สมัยเด็กน้อย บ่ว่าผู้ใดต้องเคยนะครับ ต้องเคยเฮ็ด นี่ไงขี้กระเดียน ลองเบิ่งสิได้ปลาบ่ จักหลังใส่เบิดเลยนี่ครับ จักหลังเฮ็ดไว้เก้าหลัง ตุ้มอีกสองอันนะครับ ก็บ่ได้หนาวปานใดดอกล่ะ พอแลงมาตกแลงมาก็หนาวโลดเด้ครับ แต่เก่า ปีนี้มันบ่ได้หนาวคัก บ่ได้หนาวแต่มันใกล้ลอยกระทงมานี่สิต้องหนาวแล้วครับ ใกล้ลอยกระทงมานี่จักหน่อยนี่ ลอยกระทงผ่านไปก็สิ ตัวคลิปนี้สิออกก็ <laughs> น่าจะผ่านฤดูกาลลอยกระทงแล้วล่ะครับ ลางคนนี่ โอ้ ไปกินได้นี่ครับ ตัวใหญ่ปานนี้ ขี้เดือนก็ได้ครับ ผมสิเอาให้เบิ่งขี้กระเดียน ใหญ่คัก <laughs> นะครับ ใหญ่ ใหญ่กับส่ำนิ้วก้อยครับ ขี้เดือนก็ได้ ขี้เดือนนี่เป็นสัตว์ที่แบ่งเซลล์เลยครับ ถึงเฮาตัดไปแล้วนี่ คันโตยังมีส่วนอยู่นี่ ก็ยังอยู่ได้ อยู่ในดิน อยู่ได้คือเก่าเลยครับนี่ ปล่อยไว้ก็สามารถสิดำรงชีวิตได้ เป็นสัตว์ที่มีสองเพศครับนี่ ขี้กระเดียน หรือไส้เดือนนะครับ หรือไส้เดือนนี่แหละ เป็นสัตว์ที่มีสองเพศ สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ นะ คือเก่านี่แหละ ใส่กับหัวอาหารปลาดุก เหมือนเดิมนี่แหละ ลองเบิ่ง หาสิพอใส่ปลาซิวไว้หมกอยู่ตั๊ว มันบ่ได้แนวอื่นก็สิได้ สิกินแฮงครับ หัวอาหารปลาดุกนี่ ก็เลยนิยม คนเลยนิยมใช้ ผมก็บ่รู้ว่าผู้ใดใช้อิหยังนะครับ คันผู้ใดว่าใช้อิหยังแล้วมันก็ดีก็แนะนำมาได้นะครับเด้อ ลองเบิ่ง ผมสิได้ลองเอาแนวอื่นมาใส่เบิ่งนะครับ มันสิได้หมานคือจั่งพี่น้องบ่ หลังจากที่น้ำลงแล้วนะครับ มันสิปักหม่องใดนะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน เอาขี้เดือนไปนำ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ไป ต่อไปครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ นะครับ นี่แหละ เดี๋ยวผมจะเอาตุ้มมาใส่จักหลังหนึ่ง แถวนี้ เดี๋ยวหาแนวปักไว้ซะก่อน โอ้โอ้ ครับ หาสิพอสิได้ บ่ได้ปลาก็สิได้กุ้ง นี่นะครับ ใส่ไว้นี่ก่อน โอ้ ครับ ใส่ต่อครับ จั่งใดก็สิมื้ออื่นพู้นละ โอ้ย ปลายังมากินอยู่ติ นี่แหละ มันมาน มันมาน มันมานเด้อ ไปต่อครับ ลงอีกจักหลังหนึ่งนะครับ ถึงปลาซิวหลายเลยครับ นี่ผมจะเอานี่ เอาตุ้มใส่แล้วครับ มันมานเด้อ มันมานเด้อ นี่ครับ บ่ได้มา ทันได้นั่นมาไว้ นี่หนองคลองบึง มาเด้อ มาเด้อ เห็นต่อครับ ไปต่อ เหลืออีกห้าหลังครับ อีกสี่ห้าหลัง เหลืออีกสี่ห้าหลังนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อ ใส่เบิดแล้วก็ไปเลาะเบิ่งจักรอบ ถ้าบ่ติดก็พรุ่งนี้พู้นล่ะครับ เจอกันครับ บ่ติดก็พรุ่งนี้แล้วเจอกันนะครับ ไปกันต่อเลย โอ้ ปลาบ่อน ใส่อีกคันหนึ่งครับ ใส่ไปเรื่อย นี่ โอ้ หอยก็มีครับ ไง นี่เหรอ <laughs> หอยใหญ่ครับ ไปกันต่อ มื้อนี้บ่ได้มาหาบักหอยครับ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้สนใจปานใดครับ มาเด้อ มาเด้อ ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ใส่เบ็ดแล้วนะครับ ใส่เบ็ดไว้แล้วนะครับ จั่งใดก็เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งจักรอบหนึ่ง ว่าผมน่าจะบ่ทันได้กินนะครับ ถ้าจั่งใดก็คงสิเป็นมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ จั่งสิได้มายามนะครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับ จากที่เบิ่งนี่ เบ็ดเก้าหลังครับ เบ็ดเก้าหลังครับ ไอ้ตุ้มอันหนึ่ง จักสิได้มีกุ้งมีหยังเข้าบ่ครับ ตุ้มสองอันครับ ตุ้มสองอันนะครับ นะ จั่งใดก็ได้นะครับ กะเดี๋ยวจั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมมามื้ออื่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้านะครับ เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งอีก มาเบิ่งนะครับ คันบ่ได้บ่หมาน <laughs> จั่งใดก็เดี๋ยวค่อยมาคอยติดตามเบิ่งนะครับ ว่าสิหมานบ่หมานนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเข้านอนก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าพ้อกันนะครับผม ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ เช้าแล้วครับ ยามแจ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่าสิมีได้บ่นะครับ เวลาก็ประมาณ เดี๋ยวนี้ก็ตี 5 ครับ ประมาณตี 5 แล้วครับ เดี๋ยวผมมาเบิ่งกัน หลังแรกนะครับ เมื่อคืนน่าจะ ตอดอยู่ ผมจักสิหล่อน ย่านแต่หล่อนนะครับเนี่ย เป็นจั่งใดครับ โอ้ย น่าสิบ่มีปลาใหญ่มั้งครับ เหยื่อหล่อนไหมครับ บ่หล่อนตัวเนี่ย เบ็ดหายเลย <laughs> เบ็ดหายเลยครับ ยังกินเลยวะเนี่ย ไอ้ติด เมื่อคืนบ่ได้มาเบิ่ง โอ้ ตาย น่าสิดึงเบ็ดไปนำครับ เบ็ดหายเลย บ่แน่ใจว่าจะ น่าจะตัวใหญ่แหละครับ เอาสิใหญ่ ใส่เบิ่งใหม่อยู่ เบ็ดกินเบ็ดหายเลยครับ โอ้โห กินเบ็ดหายทุกหลังเลยครับ มันตัวหยังมากินอะไรเนี่ย โอ้โห ใครสิพาเบ็ดขาดครับ น่าสิมาแต่เมื่อคืนนะครับ ปลากินเบ็ดผมขาดเบิดเลย อันนี้ก็หล่อน โอ้โห อีหยังเลยครับ บ่ได้มายามนี่แหละครับ เมื่อคืน มายามแต่เมื่อคืนมันบ่แน่นะครับ ไม้เด็ดนะ โอ้ ได้บ่ล่ะครับมัน บ่แน่ใจ อะไรมากินเลยครับ เบ็ดขาดสองหลังเลยครับ จากที่มันพาที่ต้องขาดไปนะครับ ผมใส่ไว้ มาเบิ่งตอนฟ้าแจ้งพุ้นนะครับบัดนี้ คือยังกินเบ็ดเฮาไปได้นะครับ ใส่อีกเบิ่ง แจ้งแจ้ง น่าจะอีกประมาณสักชั่วโมง 2 ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะมายามเบิ่งใหม่นะครับ กินเบ็ดเข้าไป คือตัวอะไรนะครับ ได้บ่ได้จั่งว่ากันครับ เอาใส่ไว้หม่องเก่านี่แหละครับ มันกินเบ็ดเฮานี่แหละ โอ้ย ยามหนาวนี่น้ำอุ่นครับ ไปกันต่อ ให้มันใส่ไว้แล้ว เดี๋ยว อยากฮู้คือกันว่ามากินเบ็ดนี่มันโตใหญ่ขนาดใดครับ เบ็ดขาดไปเลยนะครับ ยามต่อไป ประมาณชั่วโมงครับ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนี่ยครับ โอ้ คือมันคือจั่ง มันเป็นตามีตั้งแต่ไอ้หอยแต่ละ นี่เขาว่ากินของเฮาบ่เนี่ย โอ้ บ่ได้หยังเลย หอยเข้า หอยตัวนั้นแหละเข้าไปกระทั่ง นี่คือบ่หมานแท้เนาะ ใส่นี่ก่อน นี่ครับ พยายามไปเรื่อยนะ เบิ่งกันไปเรื่อยนะครับ มีบ่ มื้อนี้ โอ้ แบบขาดเลยอะครับ มื้อนี้ บ่แน่ปลาใหญ่หรือตัวอะไรกิน บ่รู้คือกันครับ มาอีกเทื่อเช้าแล้ว วันตี 5 นี่ บ่ทันแล้วครับ บ่เห็นหยังเลย โอ้โห ขาดครับ หลังนี้ก็ขาดครับ น่าจะโดนปลาใหญ่อะครับ แต่ว่ามันบ่อยู่ครับ โอ้โห ต้องหาวิธีใหม่แล้วมั้งครับ น่าจะโดนปลาใหญ่ครับ ขาดอีกแล้ว ได้ขาดไปสามหลังนะครับ โอ้ย เก้าหลัง เอ๊ะ ผมมาบ่ทันมั้งครับผม ติ่งอะ ติ่งอยู่โดนมั้งครับ มันก็เลยได้ขาดได้หลุด ถ้าหลังนี้บ่ขาด บ่ติดมันสิว่าแค่เก่าแล้ว ขาดครับ เอ๊ะ เบ็ดขาดไว้ทุกหลังเลยครับ ผู้ใดฮู้บอกผมหน่อยเด้อ ผมบ่แน่ใจ บ่ได้หลุดนะครับ ขาดไปเลย น่าจะปลาใหญ่ครับ โอ้โห มาบ่ทันครับ บ่ได้มายาม แต่ว่าปลาน้อย ปลาซิวปลาหยังใส่บ่ได้เลยครับ เอ้า อันนี้คือน้อมๆ ครับนี่ อยู่บ่ครับ อยู่บ่ครับ อยู่บ่เนี่ย แต่อยู่บ่ ปลามันยังบ่ ดึงบ่ได้นะครับ โอ้ย อยู่ตั้งแต่เบ็ดครับ โอ้ โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่ครับ มาเบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ว่ามันสิบ่ได้พี่น้อง เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งนะ นี่ครับ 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 เบิ่งหลังนี่ครับ ผมเต้นคุยุกคุยุกอยู่ครับ มันใส่สิแม่นกบเลยครับผมว่า โอ้ เอาเบิ่งนำกันครับ ผมตั้งกล้องก่อน ผมเห็นเต้นคุยุกคุยุกอยู่ครับ ครับ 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 โอ้ ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ นี่ครับ โอ้ย กบใหญ่ครับ ตัวใหญ่ นี่ครับ ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ บ่ได้ปลา ได้กบตัวหนึ่งครับ มันสิบ่หมาน นี่ครับ ครับ โอ้ ตัวบักใหญ่ครับ นี่ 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 เอา สงสัยไอ้ตัวกินไปนี่สิแม่นกบบ่ครับ กินเบ็ดนี่ นี่ครับ ได้แล้ว มีแต้มครับ มีแต้ม โอ้ มีกบครับ แต่ว่ามันสิฟ้าวแหละ ครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 2 ชั่วโมงครับ น่าจะฟ้าสว่าง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวมาปิดคลิปกันนะครับ ฝากติดตามนำนะครับ มีแต้มครับ มีแต้มมื้อนี้ ครับ ก็คงสิอำลาลาจากกับคลิปนี้ครับ กับช่วงนี้แล้วกัน ช่วงเช้านะครับ บ่ได้หยังเลย ได้กบ <laughs> ตัวหนึ่งนะครับ จั่งใดก็ถือว่าได้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ ได้กบใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมแน่นะครับ เพื่อผมมีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงสิลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ